กงรักร้ายของนายซาตานภาคสองตอนที่สิบสามตรวนรักอ้าวมาพอดีเลยเสียงเล็กแหลมของนายหญิงของบ้านดังขึ้นเมื่อเห็นลูกชายและสภัยกาฝากเดินตรงมาที่โต๊ะทานข้าวในเช้าของวันใหม่สีหน้าของคนที่มาอยู่ใหม่ไร้ซึ่งความมีชีวิตชีวาหลังจากถูกเล่นงานมาย่างหนักตลอดทั้งคืนจากชายที่กำลังประคองเดินเข้ามาขอโทษที่ลงมาช้าครับ ว่าพร้อมเล่นเก้าอี้ให้คนที่เอาแต่หน้ามุยแม้จะรู้สึกอึดอัดมากแค่ไหนแต่อุ่นรักก็พยายามปรับสีหน้าให้ดีขึ้นเพราะอย่างน้อยตอนนี้ก็มีอิทธิอยู่ด้วยซึ่งพอจะเป็นที่พึ่งให้ได้ไม่เป็นไรเริ่มทางข้าวกันได้แล้วจากนี้เป็นต้นไปฉันจะมาทานมื้อเช้าด้วยทุกวันจะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างเรื่องไม่เอาใจใส่ครอครัวอีกคนที่นั่งอยู่หัวโตเอ๋อรร่างชำเรืองมองภระระยา ลากับต้องการประชดเสิอย่างนั้นควัญได้แต่เหลือบตามองอย่างไม่พอใจยังกวดเรื่องเมื่อวานไม่หายก็ยังดีที่คิดได้คนเป็นภรรยาเอ่ยอย่างเบาเสียงทว่าด้วยระยะที่อยู่ใกล้กันท้าไม่ทุกคนในโต๊ะได้ยินถนัดโดยเฉพาะผู้เป็นสามีแต่การทานมื่อเช้ายังคงดำเนินไปอย่างเงียบงนันมีเพียงเสียงช้อนซ่องกระทบจานดังเป็นระยะระยะทว่ากับไร้เสียงสนทนา อุนรักเองก็ได้แต่นั่งเขีย่ยข้าวในจานไม่ยอมรับประทานเห็นอย่างนั้นคนที่นั่งข้างกันก็ตักไก่ชิ้นใหญ่ใส่ในจานให้อ่ะกินเยอะๆจะได้แข็งแรงไม่หิวเจ้าของจานตักวันคืนให้อย่างเสียมารยาทขวันมองดูอย่างนึกหมันไส่อยากจะจัดการลูกสะพ้ายนอกครอบให้รู้สึกสำนึกถ้ว่าตอนนี้ต้องทำตัวเป็นแม่สามีที่ดีเพื่อเอาหน้าเสก่อน กำลังท้องกำลังไส้ทานให้เยอะๆนะหนูอุ่นถ้าไม่ถูกปากบอกแม่ครัวได้ไม่ต้องเกรงใจขอบคุณครับแต่ผมคิดว่าอาหารที่นี่ไม่ค่อยอร่อยเหมือนที่บ้านผงสักเท่าไหร่แต่ถ้าคุณแม่ทําให้ทานผมคงจะเจริญอาหารมากขึ้นเพราะคุณแม่เคยเป็นคนรับใช้ที่บ้านผมมาก่อนน่าจะทําอาหารได้ถูกปากกว่าว่าพร้อมกับส่งรอยยิ้มมุมปากให้อุ่นรักจะมากไปแล้วนะช่างเถิดตาอัน ที่หนูอุ่นพูดมามันก็เป็นเรื่องจริงนี่นาะแม่คงปฏิเสธไม่ได้เอาเป็นว่าว่างๆไม่จะทําให้ทานนะจ๊ะอยากทานอะไรก็บอกมาได้เลยคนพูดฝืนยิ้มออกมาทั้งที่ในใจเดือดดาลเต็มทีถ้าคิดถึงบ้านนวนก็โทรไปสิฉันอนุญาตไม่ได้นะครับพ่อผมไม่ยอมเด็ดขาดทําไมจะไม่ได้ล่ะในเมื่ออุ่นรักอยู่ที่นี่ในฐานะลูกสะภ้ไม่ใช่นักโทษที่แกจะขังล่ามเอาไว้ตลอดเวลานี่มีอผม ผมไม่ยอมให้ไปไหนเด็ดขาดแค่โทรผมก็ดีใจมากแล้วครับพุ่พ่อได้โปรดให้ผมได้โทรหาที่บ้านเธอนะครับอุ่นรักบอกไม่ได้ก็ไม่ได้อัตภัณฑ์ตวาดใส่หน้าเสียงดังอย่างเสียมารยาทจนคนเป็นพ่อกับแม่ตกใจที่ลูกชายไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แต่เราจะโทรนั่นพ่อแม่เราคนนอกอย่างนายไม่ต้องมายุ่งแต่ตอนนี้เราเป็นเจ้าของอุน่นมีสิทธิ์ทุกอย่างเอาล่ะเอาล่ะหยุดทะเลาะกันได้แล้ว อาเป็นว่าฉันจะให้หนูอุ่นโทรกลับบ้านพ่อครับขอบคุณครับคุณพ่อเมื่อคำพิพากษาออกมาจากฝากอีกทีแล้วอุ่นรักก็ยิ้มพร้อมทั้งยกมือไหว้เอาตามนี้ห้ามใครไขว่คาสั่งฉันเด็ดขาดถ้าอย่างนั้นมขอโทษตอนนี้เลยได้ไหมครับได้สิเอามือถือฉันไปก็แล้วกันเสร็จแล้วค่อยเอามาคืนว่าแล้วก็ยื่นโทรศัพท์มือถือให้พร้อมกับรอยยิ้มแห่งมิตรภาพ สองแม่ลูกต่างก็จ้งมองพฤติกรรมของอิทธิรรอ,อ,ทธรรอย่างไม่พอใจโดยเฉพาะอัภัพันที่นั่งหน้าบึง้งแวบวบตาแข็งกร้าวพร้อมจะระเบิดอารมณ์ร้ายออกมาได้ทุกเมื่อขอบคุณครับขอบคุณมากจริงๆอุ่ลรักดีใจจนน้ำตาซึมยิ้มไม่หกเมื่อจะได้คุยสายกับครอบครัวเป็นครั้งแรกและงจากตัวรักพาตัวมาก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ทว่ากับตดนคนที่นั่งข้างกันรั้งข้อมือไว้ ปหน้าหล่อยังคงจ้องมองที่จานข้าวไม่ยอมหันมาสบตาวั่อยแล้วนะอัดตะอาดเมื่อโดนผู้เป็นพ่อตะบากใส่หน้าอัตพันจึงยอมคลายนิ้วออกอย่างช้าๆจนข้อมือเนน้อยเป็นอิสระได้ในที่สุดทำไมพ่อทำอย่างนี้นี่มันเรื่องของผมกับอุ่นทำไมพ่อต้องมายุ่งเรื่องของผมด้วยนั่นสิทำไมต้องแซงกันเป็นคนดีด้วยแต่ก่อนคุณุ่นรายยิ่งกว่าอะไรดีลืมแล้วเหรอนั่นมันแต่ก่อนส่วนเรื่องอุ่นรับ ฉันคิดว่าทําถูกต้องแล้วที่ทําก็เพราะเป็นห่วงแกนะตอาอัดทำอย่างนี้แล้วคิดเหรอว่าแกจะมีความสุขจริงๆริงยิ่งบังคับขู่เค็นหนูอุ่นก็ยิ่งอยากไปจากที่นี่แกจะบังคับชีวิตคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้ทําไมจะไม่ได้ผมจะตามให้พ่อดูแล้วกันว่าแล้วก็ลุกขึ้นแล้วเดินออกไปจากโต๊ะทานอาหารตอาอัดก็มาพูดกับฉันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตะโกนเรียกหรอกเป็นฉันก็ไม่อยากจะเสียวนากับคุณทำตัวเป็นพ่อพระ ทั้งที่แต่ก่อนเร็วสื่ยิ่งกว่าอะไรลืมไปแล้วเหรอว่าเคยรักพาตัวแม่มันมาเหมือนกันแต่โชคดีของไอ้นพัฒที่มันไม่สําเร็จเลยคิดจะเคลมลูกมันอีกหรือไงขวัญคุณเอาสมองส่วนไหนคิดคนเคยเร็วแต่กลับตัวได้ก็ยังดีกว่าคนที่สันดานเร็วเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนถ้าไม่ใช่เพราะคุณวางยาผมไม่มีทางเอาคุณมาทําเมียหรอกและถ้าไม่ใช่เพราะคุณมีลูกให้ผมผมก็ไม่มีทางเอาคุณมาเชิดหน้าชูตาเป็นคุณนายนั่งกินนอนกินอย่างนี้หรอก อย่าคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นมากนักลืมกำเพืชตัวเองแล้วหรือไงไอคุณกล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงกันไม่มีความเป็นลูกผู้ชายไอหน้าตัวเมียแล้วสิ่งที่คุณกําลังทํากับลูกล่ะจะเรียกว่าอะไรอย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณกาลังปั่นหัวลูกเพื่อความสะใจของตัวเองทารักลูกก็รู้หน้าอยู่ให้ทายลูกในทางที่ผิดฉันไม่เคยให้ทายลูกในทางที่ผิดนี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วต่างหาก ถ้าคุณยังคิดจะมายุ่งกับเรื่องนี้เราได้เห็นดีกันแน่กาจบเจ้าหล่อนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินหนีออกไปอีกคนอีทีได้แต่สายหน้าด้วยความเอือมระอามันคงเป็นเวรกรรมที่เขาเคยทําไว้เมื่อตอนยังเป็นหนุ่มที่ต้องการเอาชนะคนก่อนนั้นและหาทางเล่นง,งานอยู่เรื่อยๆจนตอนนี้ต้องมานั่งก้มใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของตนเองบ้างได้มือถือมาแล้วอุนรักก็รีบวิ่งแจ้งเข้ามาบนห้องล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนาะ พ่อคิดว่าจะมีใครเข้ามารบกวนเวลาที่พิเศษอย่างนี้ฮัลโหลแม่ครับอุน่นอุ่นใช่ไหมลูกใช่ครับแม่ผมคิดถึงพ่อกับแม่ที่สุดเลยครับอุ่นไปทําอะไรอยู่ที่ไหนทําไมหายตัวไปดืด้อๆอย่างนี้พ่อกับแม่เป็นห่วงมากรู้ไหมแล้วลูกสบายดีไหมมีใครทําอะไรลูกหรือเปล่าบอกแม่มาผมสบายดีครับแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะครับรู้แค่ว่าตอนนี้ผมอยู่ใ,ใกล้แม่นี่แหละครับ แต่ยังบอกไม่ได้ไปที่ไหนลูกเสียงสัน่นแค่นี้แม่ก็รู้แล้วว่ากําลังมีเรื่องไม่สบายใจบอกแม่ได้ไหมแม่เองก็ไม่สบายใจเหมือนกันผมบอกไม่ได้จริงๆรู้แค่ว่าตอนนี้ผมสบายดีแต่จะแย่หน่อยก็คิดถึงพ่อกับแม่เท่านั้นเองครับลูกเขียนจดหมายบอกพ่อว่าไปกับเพื่อนใช่เพื่อนที่กําลังอยู่ด้วยตอนนี้ใช่ไหมใช่ครับแม่แม่ครับผมมีเรื่องจะบอกเรื่องอะไรลูกว่ามาสิ ผมท้องครับแม่ผมท้องกับผู้ชายคนนั้นผมท้องกับเขาท้องแล้วทำไมไม่กลับบ้านแล้วละอุ่นไม่มีที่ไหนจะสบายและมีความสุขมากกว่าบ้านเราอีกแล้วนะนภารู้สึกดีใจที่กำลังจะมีหลานถ้าว่าเรื่องที่ทําให้หนักใจตอนนี้คือน้ําเสียงของลูกชายดูไม่มีความสุขเสีเลยรออีกสักพักนะครับแม่ผมจะกลับแน่นอนแม่รอผมอีกนิดนะครับถ้ามันเป็นความต้องการของลูกแม่ก็โอเค ว่าถอเพื่อนที่พูดถึงใช่พาะของลูกในท้องใช่ไหมใช่ครับแม่ผมอยู่กับเขาแล้วเขาดูแลลูกแม่ดีไหมคือเขาอารมร้อนครับแม่แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะถึงเขาจะอารมณ์ร้อนแต่ก็ดูแลผมเป็นอย่างดีแม่กับพ่อไม่ต้องเป็นห่วงอุ่นแม่เป็นห่วงอุ่นนะตอนนี้อุ่นกำลังไม่สบายใจแม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นบอกแม่ได้ไหมไม่มีอะไรจริงๆครับแม่ ที่ผมโทรมาก็เพราะโก้พอ่พอกับแม่จะเป็นห่วงแม่ครับแม่เคยรู้จักคนที่ชื่อขวัญไหมขวัญลูกไปรู้จักชื่อนี้ได้ยังไงกันในชีวิตแม่รู้จักคนชื่อขวัญแค่คนเดียวเธอเคยเป็นคนรับใช้ที่บ้านของพ่อเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นเหรอครับแล้วตอนนี้เขาไปไหนแล้วล่ะครับขวัญออกไปจากบ้านเ็าเพราะมีเรื่องกับแม่ตอนนั้นขวัญตั้งใจทําให้แม่แทงลูกโชคดีที่หนูไม่เป็นอะไรพ่อโกรธมากเลยแล่ออกไปจากเกาะ ลูกเจอขวัญงั้นเหรอถึงได้ถามเรื่องนี้ปะเปล่าครับแม่แล้วพ่อกับคนที่ชื่อขวัญไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันใช่ไหมครับหมายถึงพ่อไม่ได้ทําอะไรล่วงเกินเธอใช่ไหมไม่นะลูกพ่อไม่เคยชายตาแลขวัญเลยด้วยซ้ํามีแต่ขวัญน,นั่นแหละที่ชอบพ่อเรามากชอบจนทําทุกอย่างเพื่อให้แม่ออกไปจากบ้านแต่ก็ทําไม่สําเร็จอุ่นถามอย่างนี้แสดงว่าต้องรู้อะไรเกี่ยวกับขวัญมานแน่แ่ใช่ไหมอุนเปิดประตูเดี๋ยวนี้ กำลังจะตอบกลับไปทว่าอาจัรย์ข้อประตูเรียกเสียก่อนจึงตัดสินใจบอกลาผู้เป็นแม่ก่อนจะรีบตัดสายไปและเดิเนไปนเปิดประตูห้องคุยอะไรตั้งนานสองนานที่จะบอกให้คนก่อนโน้นมาช่วยเหรอคนพูดกอดอกมองอย่างหาเรื่องถ้าใช่แล้วจะทำไหมบุญรักจ้องหน้าเขาอย่างไม่ลดละไม่มีความรู้สึกกลัวเลยสักนิดได้คุยกับผู้เป็นแม่ทำให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับอะไรมากขึ้น มันไม่มีทางมีวันนั้นถ้าคนที่เกาะโน้นมาเราก็จะพาอุ่นนี้ไปที่อื่นหนีไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีใครตามเราเจอว่าพร้อมเดินเข้ามาใน,นระยะประชิดก่อนจะร้างร่างบางเข้ามากอดไว้กดปลายจมูกคมลงที่พวงแก้มขาวดอมดม,ด,ม,ด,มด้วยสีหน้าเหินๆนราวกับคนโรคจิตอุ่นรักพยายามเบนหน้าหนี้ไม่ยอมส่งตาเขาแม้แต่เสี้ยววินาทีไม่จะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่ถว่าเขาจะอดทน เพื่อกระชากหน้ากากขวาญให้ได้ถ้าคิดว่าทาแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นก็ทําไปแต่ให้รู้ไว้ว่าเราจะเกลียดนายเป็นตลอดชีวิตเช่นกันจะเกลียดก็เกลียดไปเพราะเราไม่ได้คาดหวังว่าอุ่นจะรักเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วในเมื่อไม่ชอบอยู่อย่างสุขสบายก็อยู่บนความทุกอย่างนี้ไปตลอดก็แล้วกันแม้ตั้งใจตะโกนใส่หน้าอีกฝ่ายทว่านในใจก็รู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินเจ็บปวดที่ต้องทําร้ายจิตใจคนที่ตนเองรักแต่ใน,นเมื่ออีกฝ่ายไม่เคยมองว่าเขาดี ก็ไม่จําเป็นจะต้องรักษาน้ําใจอีกต่อไปสักวันอาจจะต้องเสียใจที่ทํากับเราอย่างนี้ทําไมเราจะต้องเสียใจเพราะคนที่เกลียดเราด้วยละ่ะเกลียดเรามากใช่ไหมเกลียดมากใช่ไหมทงเสียงเริ่มเย็นยะเยือกในขณะที่มือหนาเลื่อนต่าลงเรื่อยๆจนมุดเข้าไปใต้ขอบกางเกงยะย่าเมื่อคืนอาจก็ล่างบางเลื้อยมือลงไปกุมมือใหญ่เอาไว้เพื่อห้ามปลามหมุบป,ปากยืนนิ่งๆชอบไม่ใช่หรอ เมื่อคืนถึงได้ร้องครางเสียวขนาดนั้นอละเราท้องนอาจพ,พอแล้วล่าเล็กดิ่งท่านภายในอ้อมกอดแกล่งยางรู้สึกทรมานเมื่อส่วนที่อ่อนไหวถูกมเมื่อนาลูกล้ำปลุกเร้าอารมณ์ด้วยการจับมันชักรูดขึ้นลงอย่างช้าๆส่งปลาลิ้นจากออกมาลากเลียที่ซ่อคอขาวเพื่อทรมานแค่นี้ไม่ทําให้แท้งหลอกนาเป็นเมียเราต้องอดทนต่อไปคงจะเอาแต่ร้องเรียกหาละสิไม่ว่า เสียงทุ้มกล่าวข้างใบหูจนทำให้อุ่นรักขนลุกสู้ทำได้เพียงเกาะเกี่ยวที่ต้นแขนซึ่งเต็มไปด้วยมัดก้างเนื้อตั้งรักกับพายุแห่งรักที่กำลังจะถาโถามเข้ามาทุกท่วงท่าที่เกิดขึ้นระหว่างร่วมรักมันช่างเร่าร้องและรุนแรงจนแทบจะสำรักความสุขถ้าว่ามันคงจะดีกว่านี้หากเขาทำมันด้วยความรักและความเสน่หาไม่ใช่เพราะความโมโหร้ายและเมียคติพายุแห่งความใครได้จบลงแล้ว ร่างบอบางนอนกอดตัวเองอยู่บนเตียงโดยไร้ซึ่งอาพรหอ่อหุ้มนอนหันหลังให้กับคนที่นอนอยู่ข้างกันน้ำตาแห่งความเจ็บปวดและทรมานไหลาาพากลงมาจากหางตาจนผ้าปูที่นอนเปียกชุ่มเสียงหายใจเหนื่อยหอบของเขาดังให้ได้ยินตามมาเสมอกล่าวกต้องการเย้ยหยันว่าได้กระทำเย่อเยี่ยะไรลงไปบ้างฮัลโหลพิงทำอะไรอยู่ครับตอนนี้พิง์อยู่สนามบินค่ะกำลังเตรียมตัวไปหาอาจไง เดินทางปลอดภัยนะครับคนดีของอัจอัจคิดถึงจะจะขายแล้วเนี่ยแหมเราอีกนิดนะคะแค่ไม่อีกกี่ชั่วโมงก็จะถึงแล้วแค่นี้ก็คงไม่ลงแดงตายก่อนหรอกนะคะครับผมงั้นแค่นี้นะครับเดินทางปลอดภัยนะจ้าคุณแฟนกว้างสายแล้วชายหนุ่มก็วางมือถือลงข้างตัวก่อนจะชํำเลืองตามองล่างเล็กที่นอนสะอื้นห้อยอยู่ข้างๆคำพูดพวกนั้นเปรียบเสมือนเค็มนับพัน ที่ทิ่มแทงโลงกลางใจทําให้อุ่นรักเจ็บปวดยิ่งขึ้นไปอีกเจ็บที่แม้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องแต่เขาก็ยังหักหาน้ําใจกันพาผู้หญิงคนนั้นมาเยอะอย่างถึงที่คิดได้อย่างนั้นก็จะลุกขึ้นจากเตียงจะไปไหนจะไปอาบน้ําปล่อยไม่ปล่อยนอนเป็นเพื่อนก่อนจนกว่าเราจะพอใจจะทําอะไรก็ทําเลยสิเราไม่เคยมีชีวิตจิตใจอยู่แล้วนี่ผู้จบก็หลับตาลงเยานอนให้อีกฝ่าย กอดกายอย่างนั้นต่อไปเมื่อร่างเล็กยอมสิโลราบแล้วก็กระชับอ้อมกอดให้แน่นยิ่งขึ้นไม่จะรู้สึกผิดมากแค่ไหนแต่จะไม่มีวันใจอ่อนอีกต่อไปเพราะเมื่อไหร่ที่เขาอ่อนแอมักจะโดนหลอกให้รู้สึกดีและก็โดนหักหลังเมื่ออย่างที่ผ่านมา